One, two, three, four.
คุณผู้ชมคะ วันนี้แก้มและทีมงานพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟือง ตำบลตะกุกเหนือ อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองค่ะ ที่นี่ค่ะมีเยาวชนต้นแบบที่จะเล่าเรื่องด้วยกลองยาวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งสืบทอดมารุ่นต่อรุ่นยาวนานกว่า 13 ปีแล้วค่ะ โดยมีคุณครูและปราชญ์ชาวบ้านที่เชี่ยวชาญด้านกลองยาวในชุมชนเป็นผู้ก่อตั้งและสืบทอดเรื่อยมาค่ะ และตอนนี้ค่ะ กลองยาววัฒนธรรมนักเรียนโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองรอเราอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะกลองยาวเนี่ยเป็นศิลปะชนิดหนึ่งที่ได้แบบอย่างมาจากคนพม่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ซึ่งต่อมาเนี่ยคนไทยได้นำมาประยุกต์ใช้และปรับเปลี่ยนพัฒนานำมาเล่นในงานที่มีขบวนแห่ เช่นงานบวชนาค งานทอดกฐิน และนิยมเล่นกันเป็นที่รื่นเริงสนุกสนานในเทศกาลต่างๆ ค่ะ ซึ่งโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่เห็นคุณค่าและความสำคัญของกลองยาวนำมาเป็นกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการด้านศิลปะดนตรีแก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดความรักสามัคคีในหมู่คณะ และประสบความสำเร็จมาจนปัจจุบันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางลักตะวันปานเพชรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองนะ โรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองของเรานะคะ ก็เป็นโรงเรียนเล็กๆ ในตำบลตะกุกเหนืออำเภอวิภาวดีนะคะค่ะ ก็มีนักเรียนทั้งหมด 97 คนนะคะ แล้วก็บุคลากรรวมทั้งหมด 10 คนค่ะผอ.นะคะก็เริ่มจะมารับตำแหน่งที่นี่ได้ 3 เดือน แต่คณะกลองยาวของโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองก็ ดำเนินกิจการมา 13 ปีแล้วนะคะ ก็เป็นโครงการเป็นที่ดีนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็ได้เห็นถึงความสามัคคีในหมู่คณะนะคะ แล้วก็นักเรียนยังมีรายได้ระหว่างเรียนด้วยค่ะ ค่ะ จากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ได้มีความสุขกับการทำกิจกรรม โรงเรียนของเราก็ได้ส่งเสริมให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะคะ ก็มีการ จัดกิจกรรม แล้วก็ส่งเสริมนักเรียนนะคะ ก็มีปราชญ์ชาวบ้านก็คือคุณครูแก้วนะคะ ก็มาช่วยการจัดกิจกรรมของนักเรียนมาช่วยกองยาวของเราก็ได้ออกสู่ชุมชน ก็เป็นที่ยอมรับของชุมชนค่ะ กองยาววัฒนธรรมโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองของเรานะคะ ก็ ยินดีให้บริการกับสังคมนะคะ เป็นจิตอาสานะคะ เพื่อให้สาธารณชนได้รู้จักโรงเรียนของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ โรงเรียนของเราก็ มีส่วนร่วมกับ เหมือนสำนักงานเขตพื้นที่มีงานอะไรอย่างนี้ โรงเรียนของเราก็ไปร่วมกิจกรรม ทุกหน่วยงานที่เข้ามาเราก็ทำอย่างเต็มที่และเด็กๆก็รักใน กิจกรรมโครงการกองยาววัฒนธรรมค่ะ
ครูแก้ว คุณครูผู้ก่อตั้งวงกลองยาววัฒนธรรมนักเรียนโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองบอกว่า การเล่นกลองยาวเป็นการเล่นเครื่องดนตรีที่แสดงถึงความพร้อมเพรียงและความสามัคคีในหมู่คณะ ส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน และก่อนการแสดงทุกครั้งจะทำพิธีไหว้ครูเรียกว่าไหว้ครูพิธีย่อย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่วงกลองยาวค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีครับผมครูแก้ว จะขอเล่าประวัติความเป็นมาของกลองยาววัฒนธรรมนักเรียนนะครับว่าเราได้ดำเนินการมาอย่างไร แรกเริ่มเดิมทีนะโรงเรียนนี้ผมเข้ามาปี 2544 กลางปีเนี่ย มันไม่ได้มีกลองยาวหรอก ผมก็ ทำดุริยางค์เล็กๆให้เด็กได้เล่นตอนเช้าหน้าเสาธง ดุริยางค์พวกนี้ ทีนี้มาปี 53 กลางปีเนี่ย ก็ได้เริ่มกลองยาวเพราะว่า ตอนนั้นมีงบจากรัฐบาลเขาเรียกว่างบไทยเข้มแข็งอ่ะ เขามีงบมาให้ 10,000 บาท เป็นโครงการ ส่งเสริมและสนับสนุน ดนตรีพื้นบ้าน นะ ซึ่งให้โรงเรียนพิจารณาว่า คุณจะส่งเสริมดนตรีประเภทไหนหรือกีฬาศิลปะประเภทไหน เราก็เลย คิดว่าเอาสนุกสนุกก็เอากลองยาว นี้ผมเล่นไม่เป็นกลองยาว ผมก็ไปหาลุงวีปราชญ์ชาวบ้าน เพราะแกเป็นมืออาชีพ ให้ลุงวีมาช่วยสอนการตีกลองยาว สอนอยู่ก่อนพักหนึ่งแล้วก็ พอตั้งงบเบิกจากรัฐบาล ปี54 10,000 บาทจ้างสอนเลย20 ชั่วโมง ทำสัญญาจ้างเรียบร้อย เขาให้งบมาก็จ้างเล่น สอนเด็กกันเนี้ยเอามาสอนเริ่มแรกเลยกลองยาว ผมก็เรียนรู้พร้อมนักเรียนนะ ก็ ไอเรื่องดนตรีคีย์บอร์ดไอ้พวกนี้ผมทำได้แต่ว่ากลองยาวเราไม่เคยตี ก็พอจบโครงการ ตังหมดแล้วผมก็สานต่อ เพราะว่าเราอยู่โรงเรียนเนี่ย สานต่อเลยไม่ให้เลิกกลองยาวเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆจนเด็กมันเก่งขึ้นมา ก็เริ่มรับไปแห่ตามข้างนอก งานชุมชนงานกีฬางานอะไรพวกนี้งานแห่ ขันหมากงานผ้าป่าเข้ากลองยาว แรกๆก็ไปช่วย พอหลังๆก็เริ่มมีรายได้เข้ามา เริ่มสนุกแล้วทีนี้ เด็กๆก็มีรายได้ เราก็เริ่มสร้างขึ้นเรื่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากกลองน้อยๆก็เพิ่มกลองเพิ่มนักเรียนเข้ามา ทีนี้ ไอโครงการอื่นของที่อื่นเขาก็เลิกกันหมดแล้ว ผมกลองยาวผมไม่เลิกก็ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆกับคุณลุงวีเนี่ย เวลามีงานมีการไปข้างนอกก็ ส่วนใหญ่ก็จะให้คุณลุงวีไปด้วย แล้วก็มีการไหว้ครูตามเหมือนวงอาชีพเลย เราไปแบบมืออาชีพ นะครับ ก็ ผมเป็นครูควบคุมนักเรียนไปก็ทำหนังสือขออนุญาตผู้ปกครองออกไปเรียบร้อย ทีนี้ เมื่อกลองยาวเข้ามาเนี่ยก็เริ่มจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วไปทั้งอำเภอแล้วก็ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีงานสำคัญสำคัญเราก็ไปมาทั่วนะครับ โดยเฉพาะงาน ชักพระทอดผ้าป่าเป็นงานใหญ่ของสุราษฎร์ธานีเราไปกันทุกปี งานแห่พระห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์ งานสงกรานต์ เพราะเด็กๆมีวงเดียวส่วนมากจะเป็นวงผู้ใหญ่ เราได้เรียนรู้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เป็นวิชาติดตัวไปเลยนะครับ โดยคุณลุงวีนี่ก็ ช่วยดูแลในฐานะเป็นครูของพวกเราตลอดไป นะครับ ก็จะเริ่มเติบโตเรื่อยๆจนทุกวันนี้ ทีนี้ ปีนี้ผมมาเกษียณ ทำมา10 กว่าปี13 ปี ก็ได้คุณครู ที่นี่ มาบรรจุใหม่แล้วก็ได้สืบสานต่อจนทุกวันนี้ครับ กลองยาวก็เลยได้อยู่ คู่ไปแล้วผมก็ปั้นไว้สร้างไว้ อย่าให้เลิกเพราะชุมชนเขารู้จักเราแล้ว เขาก็ถามตอนนี้ก็รับงานอยู่เรื่อยๆโดยประสานมาทางผม ผมก็ประสานมาทางโรงเรียนว่าเด็กว่างไหมแต่ถ้าเด็กสอบเราก็รับไม่ได้นะไม่ใช่ว่ารับได้ตลอดงาน ก็ถือว่าเป็นรายได้พิเศษ เด็กได้มาก็ฝากออมสิน งานละ200 300ต่อคนนะ แล้วก็ฝากออมสินไว้จบป.6 ก็ให้สมุดไปเลยเป็นทุนการศึกษาต่อ ซึ่งก็ หลายหน่วยงานก็ชื่นชอบก็มีการมาบริจาคอุปกรณ์ ดนตรีอยู่เรื่อยๆครับ
เราภูมิใจไม่ภูมิใจที่เด็ก
ภูมิใจครับภูมิใจ
ภูมิใจมากแค่ไหนที่เด็กรุ่นหลังกันมาชอบกลองยาวมาอนุรักษ์กลองยาวกัน
ใจได้ครับ
ภูมิใจมากแค่ไหน
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจ พอดีมาได้การไปน้องลูกว่าล้านมาแกว่าเป็นครูแกนี้ก็คือบายใจแล้ว
ตั้งแต่เล็กครูแก้วไปชวนนี่
ใช่
ครูแก้วไปชวนผันพื้ที่จะถือว่าแบบ
อ๋อพอน้องแก้วไปชวนมาว่าให้
อยากจะมาทำ ทำไมถึงอยากจะมาทำกับครูแก้ว
นั่นแน่น้องแก้วไปชวนถึงว่ามาเด็กแกว่ากล้องหน้าพอกล้องถึงลุงก็ชอบอยู่แล้ว แต่ถึงมาอัดที่ห้าโรงเรียนมาได้แค่นี้ ได้โรงเรียนเดี๋ยวนี้
ซึ่งอยากจะทำต่อไปเลยไหม
ได้ครับได้
ทำต่อไปเลยไหม
ได้ ได้แน่นอน เรื่องกลองยาวนะ
ค่ะ
ได้แน่นอน ยังพอไปรถอยู่ไปได้
คืออย่างนี้คือคุณลุงเนี่ยตอนนี้จะ80แล้ว ชีวิตของลุงเนี่ยอยู่กับกลองยาวมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วลุง
12 ปี
12 ปี ตั้งแต่ป.6 อะพูดง่ายๆลุงอยู่กับกลองยาวแล้วก็เป็นครูกลองยาว หลายวง เพ
ได้บ้งในนี้กลองอย่างนี้
ราะลุงเนี่ยแกจะเป็นครูหมอที่ไหว้ครู เวลาทุกวงที่คุณลุงไปเนี่ยบางทีลุงไม่ได้ตีหรอก แต่ลุงเป็นผู้ไหว้ครู เป็นครูของกลองยาวหลายๆวง ลุงเนี่ย เพราะถ้าขาดครูไปเนี่ยเฉพาะกลองยาวเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญถ้าไหว้ครูไม่ดีหรือไม่ได้ไหว้ครูมันจะมีปัญหาในการเล่นแต่ละท้องที่เลยนะ ถิ่นใครถิ่นมันนะบางทีมันมีปัญหาไอ้เด็กๆไปไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าวงผู้ใหญ่ด้วยกันถ้าไม่ไหว้ครูนะ เกิดปัญหามันจะติดขัดมันจะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างคุณลุงเนี่ยคือเป็นครูของพวกเราแกจะไปเดินตีงานตากแดดเป็นมันก็ไม่ค่อยไหวแล้วร่างกายแต่ว่ายังเป็นครู ใครจะเริ่มต้นไหว้ครูหรือเริ่มเรียนก็จะต้องมาติดต่อลุงวีเนี่ยเหมือนที่เราอยู่โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนที่จองไว้เลยตราบใดที่ยังมี เรี่ยวแรงยังมีชีวิตกันอยู่ เนี่ย ลุงก็ยินดีก็จะช่วยลุงนะ ก็ยินดีจะช่วยตลอดเพราะว่าเป็นการอนุรักษ์ ไอ้กลองยาวตรงนี้ไว้ ปกติเดี๋ยวนี้ จะเห็นว่างานแห่งานอะไรพวกนี้จะมีรถแห่เข้ามาเยอะ พอรถแห่เนี่ย บางคนวัยรุ่นชอบแต่คนผู้ใหญ่คนแก่ๆไม่ชอบมันดังเกินไป และแห่รอบโบสถ์เนี่ยรถแห่ไปแห่ไง โอ้ยมันกลองยาวนี่ยังไงก็ยังอยู่ได้ นะครับ และลุงแกภูมิใจว่า อยู่กับวงผู้ใหญ่แต่มีวงเด็กเพียงวงเดียวเนี่ย ที่สามารถไปโลดแล่นอยู่ ในสนามมืออาชีพของวงกลองยาวได้เราไปเจอกันมาหมดแล้วแม้กระทั่งประกวดกลองยาวก็ไปแข่งขันมาเนี่ยที่โคออฟปีนั้นจำไม่ได้ปีนี้ ที่โคออฟงานเกษตรแฟร์ไปแข่งขันกันเลย เราก็ไปวงเด็กเนี่ย ไปที่มอ.สุราษฎร์จัดมอ.วิชาการก็ไปแข่งขันกันเราได้ที่หนึ่งแต่ไปไม่กี่วงนะแต่เราก็ได้ที่หนึ่ง ได้โล่ได้อะไรมา ลุงก็ไปเราก็ภูมิใจอ่ะนะเราภูมิใจซึ่งการสร้างตรงเนี้ย บางที รายได้มันก็ไม่มากหรอกสำหรับลุงแต่ ความที่อยู่ในสายเลือดเนี่ย <laughs> เล่นมาตั้งแต่อายุ12ปี อย่างที่ลุงบอกเลยนะถ้าเขาตีกลองยาวทิ้งถ้วยข้าวถ้วยแกง
ครับ ไปกันดี
<laughs> ต้องไปรำ
ไปตั้งแต่ทวดตั้งแต่ปูมาด้วยครับ
ทวดปู นั่น ก็สิ่งเนี้ยเราปลูกฝังเด็ก
ลุงฮัดมาไล่วงเร็ว
ๆไล่วง
ไล่วงแกฮัดอยู่ตามบ้านด้วยนี่ แต่เต็ดแล้วก็เขาลืมมันเม็ดนี่ตามนกแก้วอะ แต่เรื่องก็เข้ามันนะ ลุงไม่ว่า เที่ยวการดิดด้วยเลยวันรู้จักกันแม่ทุกบุง
เนี่ย
ก็พอเห็นลุงเลย
อ๋อ
ทันที มึงช่วยกูดีนะ
เหมือนเกจิถ้าเป็นพระก็เหมือนเกจิด้านนี้ นั่นกองยาวอ่ะคือลุงแกไปทั่ว โอกาสนี้ ก็ดีใจที่รายการ คิดดีได้มาถ่ายทำ ในเรื่องของ การแสดงของเด็กๆเนี่ย ก็อยากจะขอฝากไว้ในฐานะที่ผมเองก็ทำกลองยาวมา10 กว่าปีกับเด็กๆนะ ผม ไม่ได้ไปเล่นกับวงผู้ใหญ่หรอกผมก็อยู่กับเด็กๆเนี่ยอยากจะฝากไว้สำหรับน้อง คุณครูที่รับ สืบสานต่อจากผมน้องแบทเนี่ย แล้วก็ ผู้ชมทั่วไป ให้เราช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริมกลองยาว ให้อยู่ตลอดไป เพราะว่า เราผู้ใหญ่ก็มีแต่แก่ไปเด็กๆเขากำลังเติบโตอย่าให้ดนตรีอื่นมันมา ล้มกลองยาวของเรากีฬาไอ้ดนตรีพื้นบ้านไปเสียหมดช่วยกันสืบสานไว้ การเริ่มต้นตั้งแต่เล็กเนี่ยอย่างน้อยๆ เราก็ได้ผลิต นักดนตรีพื้นบ้านนักดนตรี ออกไป รุ่นสู่รุ่นนะครับของผมรุ่นสู่รุ่นนะ เล่นตั้งแต่ป.1 พอป.6 ก็ออกแล้ว ใช่ไหมเราก็ ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องไปท้อนะครับฝากคนรุ่นใหม่ไว้ว่าช่วยกันส่งเสริมเด็ก นะครับ เราจะได้มี ดนตรีไว้เพื่อความจรรโลงใจเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะกำลังฮิตตอนนี้ สำหรับโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง ในเรื่องของดนตรีกลองยาววัฒนธรรมพื้นบ้านของนักเรียน ซึ่งก็เราก็ภูมิใจนำเสนอแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดำเนินรายการครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเมฆวันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์กลองยาวครับ 1 คีโอ 2 กลองยาว 3 ฆ้อง 4 คีย์บอร์ด 5 กลองใหญ่ 6 ฉาบเล็ก 7 ฉาบใหญ่ 8 กับ ที่ขาดไม่ได้คือเครื่องขยายเสียง ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญแก้วกอบมี ชื่อเล่นชื่อน้องปันเดือนค่ะ ที่ผ่านมาหนูเคยออกงานแล้วค่ะ งานทอดกฐิน งานบวช แห่ผ้าป่า หนูชอบเวลาไปออกงานค่ะ จะได้เงินในการเรียนด้วยค่ะ สนุกค่ะ และเสียงมันดีด้วยค่ะ เสียงกลองยาวค่ะ เวลาที่อยู่โรงเรียนกินข้าวเที่ยงเสร็จและก็ตอนหมดคาบค่ะ กลองมี 3 เสียง
กลองมีสามเสียง
เสียงที่ 1เสียงที่2เสียงที่ 3
ที่หนึ่ง เสียงที่สาม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงษ์พิพัฒน์ทองศรีนาคครับชื่อเล่นชื่อใบตองครับ เล่นกลองยาววัฒนธรรมครับอยู่โรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเชิญชวนป้าป้าลุงลุงพี่ๆมาติดต่อได้ที่โรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองครับสนับสนุนทุนการศึกษาของพวกผมครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสสรเพชรรัตน์ชื่อเล่นชื่อลูกน้ำ คีย์บอร์ดค่ะ หนูเห็นพี่ๆเขาเล่นกันค่ะ ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆมาเล่นเครื่องเล่นดนตรีไทยค่ะ เพราะมันไม่ยากเลยค่ะ
นะครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับกระผมนะครับนายณัฐวิเพชราการ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟือง นะครับปัจจุบันนะครับก็ รับผิดชอบนะครับในการดูแลควบคุมนักเรียนนะครับกองยาวัฒนธรรมนะครับ โรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองนะครับหน้าที่ตรงนี้นะครับเดิมทีเนี่ยก็เป็นของคุณครูปิยวุฒิอุ่นใจนะครับหรือที่ในนามที่เรานักเรียนเรียกกันทั่วๆไปว่าคุณครูแก้ว นะครับซึ่ง จากที่คุณครูแก้วได้เกษียณอายุราชการไปนะครับตำแหน่งตรงนี้ก็เลยว่าง นะครับเมื่อตำแหน่งว่างเนี่ยมันก็ต้องมีคนเข้ามาเติมเต็มนะครับเพราะว่ากลองยาวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากเป็นสิ่งที่ โรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองเนี่ยนะครับมีมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับยาวนาน นะครับจึงเมื่อ มันขาดส่วนเติมเต็มไปนะครับ ด้วยกับผมเองเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีความรักนะครับแล้วก็มีความชอบนะครับในเรื่องของกลองยาวตั้งแต่เด็กๆนะครับเป็นคนที่ถ้ามีการเล่นละเล่นกลองยาวที่ไหนนะครับก็จะเข้าไป เล่นด้วยนะครับในครั้งแรกเนี่ยก็จะเล่นด้วยการตียังไม่เป็นจังหวะนะครับแต่พอมีโอกาสที่ได้ครอบครูนะครับก็เข้าไปครอบครู นะครับ พอมีความรู้พื้นฐานนะครับท่านผู้อำนวยการลักตะวันปานเพชรนะครับผู้อำนวยการคนปัจจุบันเนี่ยก็ได้เห็นถึงความสามารถนะครับแล้วก็พื้นฐานที่มีอยู่ก็เลยได้มอบหมายนะครับให้รับผิดชอบในการทำหน้าที่ตรงนี้แทนคุณครูแก้ว นะครับส่วนการจัดการเรียนการสอนนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยครับถ้าเราให้เรียนในห้องเรียนมากจนเกินไปนะครับเด็กๆก็จะเกิดความเครียด นะครับดังนั้นกลองยาวเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วและถือได้ว่าเป็นกิจกรรมนันทนาการเนี่ยเราก็เลยนำกลองยาววัฒนธรรมนักเรียนเนี่ยครับไปบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน นะครับแล้วทำไมหลายๆคนจึงถามว่าทำไมกลองยาววัฒนธรรมโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองเนี่ยต้องมีเฉพาะเด็กๆนะครับทำไมถึงไม่มีเด็กๆวัยรุ่นข้างนอกเข้ามามีส่วนร่วมเลยนะครับเพราะว่าท่านผู้อำนวยการเนี่ยนะครับได้ วางนโยบายไว้ว่านะครับ1ทักษะ1ดนตรีนะครับของโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองนะครับเราก็เลยปลูกฝังนักเรียนนะครับตั้งแต่เด็กเล็กๆนะครับตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับเราจะเห็นสังเกตได้จากภาพนะครับในเมื่อเช้าที่เราถ่ายไปว่าเด็กๆของเราเนี่ยก็จะมีตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึงรุ่นใหญ่เลยนะครับทีนี้ ทำไมอีกว่าต้องสอนตั้งแต่เล็กนะครับผมมีความเชื่อว่านะครับว่า เมื่อดินนิ่มนะครับทำไมเราถึงไม่ปั้นนะครับหรือรอวันนะครับดินแข็งแกร่งดังหินนะครับแล้วค่อยหันหน้ามาหาก้อนดินนะครับปั้น แข็งดังหินปั้นเท่าไหร่ก็มันไม่คลายคืนนะครับเราก็เลยต้องเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆนะครับเพราะว่าไม้อ่อนมัน หัดได้ง่ายนะครับแต่ไม้แข็งมันดัดได้ยากนะครับดังนั้นบูรณาการการจัดกลองยาวเนี่ยครับกับการเรียนการสอนเนี่ยที่จริงถ้าจะพูดเนี่ยนะครับว่ากลองยาววัฒนธรรมเนี่ยมันก็คือศิลปะวิชาศิลปะนะครับซึ่งเป็นเนื้อหาการเรียนการสอนอีกอย่างหนึ่งแต่ส่วนใหญ่นะครับเนื้อหาการเรียนการสอนในวิชาศิลปะเนี่ยนะครับเราจะใช้เวลาในแค่ประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับเราก็เลยต้องจัดกิจกรรมนะครับลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับใช้เวลาช่วงพักกลางวันนะครับแล้วก็เวลาหลังเลิกเรียนนะครับแล้วก็ถ้าในช่วงไหนนะครับที่เป็นช่วงเทศกาลนะครับหรือมีงานต่างๆเนี่ยนะครับซึ่ง ทุกๆ ครั้งเนี่ยคุณครูปิยวุฒิเนี่ยก็จะนะครับได้แจ้งตารางไว้ก่อนนะครับเมื่อคุณครูปิยวุฒิแจ้งตารางเนี่ยนะครับผมก็จะมีหน้าที่ในการฝึกซ้อมนะครับก็จะมีการระดมเด็กเข้ามานะครับมีการเรียกเด็กเข้ามานะครับโดยทำให้ถูกต้องนะครับตามแบบฉบับทางราชการก็คือมีการขออนุญาตผู้ปกครองทุกครั้งนะครับและเป็นที่น่าอุ่นใจว่าโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองเนี่ยครับจะได้รับการสนับสนุนนะครับจากหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ชุมชนทุกๆ ครั้งนะครับไม่เคยมีครั้งไหนนะครับที่เราขออนุญาตผู้ปกครองไปแล้วผู้ปกครองไม่ให้ความร่วมมือหรือไม่อนุญาตให้เด็กเข้ามาฝึกซ้อมเลยนะครับดังนั้นกลองยาววัฒนธรรมนะครับจึงทำให้คงอยู่นะครับแล้วก็สืบต่อไปเรื่อยอย่างที่คุณครูปิยวุฒิพูดนะครับเมื่อตอนต้นนะครับว่าทำไมกลองยาวของเราถึงอยู่ได้นานทำไมกลองยาวของเราถึงไม่ล้มหายนะครับทำไมกลองยาวของเราถึงมีคนมารับต่อเรื่อยๆนะครับหนึ่งถ้าเรียกว่าเป็นอภินิหารก็ถือว่าเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าพูดในทางสิ่งที่เป็นจริงนะครับก็คือ หน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ทั้งคุณครูเองนะครับแล้วก็ชาวบ้านเองนะครับหรือว่าใครก็ตามแต่นะครับที่เห็นความสามารถของนักเรียนเนี่ยเขาจะพยายามเข้ามามีส่วนร่วมนะครับจึงทำให้กลองยาวเนี่ยได้รับการสืบต่อ ไปเรื่อยๆนะครับส่วนตัวกับผมเองเนี่ยครับก็ด้วยความที่เป็นครูนะครับที่รักนะครับและศรัทธานะครับในวัฒนธรรมกลองยาวเนี่ยมาตลอดนะครับแล้วก็พยายามแบกนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมาตลอดทุกๆครั้งนะครับที่ไม่ว่าจะไปบรรจุ ไปทำหน้าที่สอนที่ไหนนะครับก็จะพยายามปลูกฝังวัฒนธรรม นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรีนะครับหรือด้านการแสดงต่างๆนะครับ จึงทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยครับพยายามสร้างสิ่งเหล่านี้เอาไว้นะครับถึงมันจะเป็นต้นกล้าเพียงต้นเล็กๆนะครับเป็นต้นแต่วันหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าต้นกล้าเหล่านี้ครับจะเจริญเติบโต นะครับเป็นต้นกล้าที่สวยงามนะครับแล้วก็ให้ร่มเงานะครับกับ สังคมไทย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภาษากมมี ตำแหน่งประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟือง ผมขอเชิญชวนน้องๆทุกคนมาร่วมอนุรักษ์กลองยาววัฒนธรรมไทยของโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟือง ใครสนใจติดต่องานได้ที่คุณครู ของโรงเรียนบ้านเชี่ยวเฟืองครับ ขอบคุณครับ
และยังเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจให้เด็กๆอยากเล่นดนตรีมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของกลองยาวให้คงอยู่สืบไป คุณผู้ชมคะ รายการคิดดีหมดเวลาแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปหาเด็กดีที่ไหน รอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ